สวัสดีครับ แนะนำตัวกันอีกทีนะครับ ผมชื่อ พันตำรวจเอกปองพลเอี่ยมวิจารณ์นะครับ เป็นบอร์ดบริหารนะครับของบริษัท Blockchain Prime Holdings จำกัด ซึ่งเป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์ม Social Bureau เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการต่อต้านอาชญากรรมบนบล็อกเชนนะครับ โดยอาศัย community ช่วยกันรายงาน แล้วก็ช่วยกันสืบสวนจับกลุ่มนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงการในเรื่องของกลโกงต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของโลกของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเป็นพวก investment scam นะครับ จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงลงไปในเรื่องของแชร์ลูกโซ่อย่างเดียว แต่จะพูดกว้างๆเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวผมเองนะครับได้ลาออกจากราชการตำรวจเมื่อปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะ ตอนที่ยังรับราชการเป็นตำรวจอยู่เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นผู้กำกับการนะครับฝ่ายสนับสนุนทางไซเบอร์นะครับมีหน้าที่สืบสวนสอบสวนแล้วก็จับกลุ่มอาชญากรรมทางไซเบอร์นะครับรวมถึงทางทางทางด้านของ cryptocurrency investment ด้วยนะครับทั่วประเทศเลย ทีนี้ก็จะเอาประสบการณ์ต่างๆมาแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เคยนะครับ ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนนะครับในคดีแชร์ลูกโซ่มาหลาย หลายเคสนะครับวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าสังเกตยังไงป้องกันตัวเองยังไง แต่ว่าเรื่องของการลงทุนเนี่ยไม่ลงไม่ได้ เพราะว่าการลงทุนมันคือ ในเรื่องของการทำให้เงินงอกนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เราทุกคนมองหาก็คือเราอยากมี financial freedom อยากมีอิสรภาพทางการเงิน แต่ว่าถ้าเราเลือกลงทุนผิดนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยแทนที่จะเงินจะงอกกลายเป็นว่าเงินหายไปอ่ะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวว่าช่วง ช่วงแรกนี้นะครับก็จะพาไป รำลึกถึง ในเคสของเอ่อที่เราคุ้นเคยกันดีก่อนนะครับก็คือเคสของ หน้าจอนี้เปลี่ยนเนาะแต่หน้าจอนี้ไม่เปลี่ยน อ๋อจะตามมาโอเค เอาครับพูดถึงเรื่องของ Pyramid Scheme นะครับก็ในส่วนของแชร์ลูกโซ่เนี่ยคนไทยเราเรียกว่าแชร์ลูกโซ่นะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเรียกได้สองคำก็คือ Pyramid Scheme นะครับกับ Ponzi Scheme ซึ่งมันแตกต่างกันนิดเดียว Pyramid Scheme ก็คือมันจะเป็นรูปพีระมิดก็คือข้างบนเนี่ยนะครับหัวตรง ตรงยอดข้างบนจะเป็น upline แล้วก็จะต้องพยายามหาคนให้มากที่สุดยิ่งมากฐานยิ่งกว้างออกกว้างออกฐานที่บานออกก็จะเป็นรูปพีระมิดตรงนี้ก็คือต้องไปชักชวนคนนะครับเอาเงินมาเติมเข้าไปในระบบแล้วก็เอาเงินคนใหม่ไปจ่ายให้คนก่อนหน้าแต่ในส่วนของ Ponzi Scheme นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องไปเชิญชวนคนมาเพิ่มแปลว่าไม่ใช่ไม่ใช่ให้สมาชิกไปไปเชิญชวนคนมาสมัครต่อแต่ว่า Ponzi Scheme ก็คือ คนของบริษัทเองนะครับออกไป recruit เองโทรไปชวนโทรไปชักชวนคนต่างๆตามบ้านนะครับก็แตกต่างกันนิดเดียวแต่ทั้งสองสิ่งนี้มันก็คือไม่ต่างกันตรงที่มันใช้เงินของคนใหม่เอามาจ่ายให้คนเก่านั่นเองนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราสังเกตได้ง่ายถ้าเจอสิ่งต่อไปนี้นะครับขอให้ถอยออกมาก่อนเลยมันจะบางบางอย่างก็จริงแต่ส่วนใหญ่แล้วมันไม่จริงมีอะไรบ้างครับอย่างแรกคือ รับประกันผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับคำว่าสูงเกินจริงคือแค่ไหนถึงจะสูงเกินจริง ถ้าเป็นตามกฎหมายไทยเขาบอกว่าสูงกว่าที่สถาบันการเงินสามารถตอบแทนได้นะครับสถานสถาบันการเงินก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบัน ถ้าใครที่เสนอสูงกว่านั้นไม่ได้แปลว่าเป็น Ponzi หรือเป็นเอ่อ Pyramid Scheme ไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่เสมอไป หรือไม่ได้เป็นการหลอกลวงเสมอไป แต่แปลว่าจะต้องชั่งใจแล้วก็ศึกษาให้หนักขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าขนาดธนาคารยังทำกำไรได้แค่นี้ แล้วเขาเก่งมาจากไหนนะครับ เขาถึงทำกำไรได้มากกว่าธนาคารเยอะขนาดนั้นนะฮะต่อไปก็คือถ้ามีในเรื่องของ เอ็ม แอล เอ็ม ครับ Multi Level Marketing นะครับ ในเรื่องของการเน้นหาสมาชิก แต่ไม่เน้นขายสินค้า อันนี้เจอกันบ่อยนะครับ เจอประจำบอกมาบอกเลยว่า สินค้ามีแต่ไม่เคยขายสินค้าเลย ชวนสมัครอย่างเดียว อันนี้ชัดๆล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหากถ้าเป็น เอ็ม แอล เอ็ม ที่ดีนะครับ เป็น แอล เอ็ม เอ่อเป็น direct sale ที่ดีเนี่ยเขาจะต้องเอากำไรจากการขายสินค้ามาตอบแทนคนใหม่ แต่ถ้าคุณเน้นชวนคนมาสมัครอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มีเรื่องของการขายสินค้าหรือเอ่อหรือใช้บริการต่างๆเลยเนี่ยจะทำให้คุณจะเอาเงินมาจากไหนมาตอบแทน เพราะฉะนั้นแน่ๆครับ เอาเงินจากคนใหม่มาตอบแทนคนเก่า สักวันหนึ่งคนใหม่ที่เข้ามาน้อยลงน้อยลง ก็ทำให้สายลูกโซ่มันขาดลง เพราะฉะนั้นก็จะตอบแทนไม่ได้นะครับ อ่ะต่อไปนะครับเป็นสินค้าที่ขายตัวเองไม่ได้ ขายตัวเองไม่ได้ เพราะว่าเป็นสินค้าที่มันไม่มีมูลค่าที่แท้จริงนะแต่ว่าซื้อไปเพราะอยากได้ผลตอบแทน ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับอ่า อ่ะเดี๋ยวจากเคสเมื่อกี้ก่อนที่บอกว่าที่บอกว่าไม่เน้นขายสินค้าแต่เน้นหาสมาชิก ผมนึกถึงเคสหนึ่งที่ผมทำก็คือคดียูฟันนะครับยูฟันเนี่ยนะครับเขาบอกเขามีสินค้าอยู่ สาม ตัว เป็นน้ำผลไม้เป็นข้าวเป็นข้าวแบบเป็นข้าวที่ดีต่อสุขภาพอะไรก็ตามต่างๆ แต่ไม่เคยขายสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียว เอาสินค้า สาม ตัวนี้ไปใช้จดทะเบียนกับสคบนะครับเพื่อทำการขายตรง เอาเป็นข้ออ้างเท่านั้นเอง แต่ว่าไม่เคยขายสินค้าเลยนะครับพอมาถึงอันต่อไปที่บอกว่าสินค้าขายตัวเองไม่ได้ปัจจุบันมีให้ดูอยู่นะครับมีให้ดูยังคงหลอกลวงคนอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวก่อนอันแรกก่อน สินค้าขายตัวเองไม่ได้นะครับเขาบอกว่าเป็นแพ็กเกจการศึกษาแพ็กเกจการศึกษาครับซื้อนะครับจ่าย หนึ่งแสน จ่าย สองแสนห้าหมื่น แล้วจะได้เป็นอีบุ๊กต่างๆ ให้เราเรียนรู้เรื่องการเทรดหุ้น แต่พอไปเปิดดูแล้วหนังสือต่างๆ เหล่านี้เป็นหนังสือที่ก๊อปเขามาอีกทีหนึ่งมูลค่าที่แท้จริงในตลาดเนี่ยครับแค่ไม่กี่ร้อยบาท ถามว่านะครับตรงนี้ถามว่าถ้าเราจะต้องซื้อแพ็กเกจนี้ หนึ่งแสน บาทหรือ สองแสนห้าหมื่น บาท โดยไม่มีส่วนของดอกเบี้ยเอ่อเดือนละ สามเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาหลอกล่อเราจะยอมเสียเงิน สองแสน บาทซื้อแพ็กเกจ อีบุ๊กนี้ไหม ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นเห็นเห็นอยู่แล้วว่าสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่มันขายตัวเองไม่ได้ เขาเอามาแค่บังหน้าเท่านั้น ปัจจุบันก็ยังมีทำอยู่เดี๋ยวจะมาบอกกันว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ใช้เป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยหลอกลวงกันอยู่นะครับตอนนี้ ต่อไปก็คือเป็นเรื่องของเป็นบริการทางการเงินที่ยากต่อการตรวจสอบ ชัดๆเลยเอ่อ Forex ทรี ดี นะครับ เอ่อเป็นต้นแล้วก็ ฟอย ไหนในห้องนี้มีใครที่เคยเป็นเหยื่อของฟอยบ้างมีไหมครับมียังมีอยู่นะครับจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม ได้รับหมายเรียกจากทางท่านอัยการนะครับให้ไปเป็นพยานศาลในคดีฟอยนะครับเป็นเป็นชั้นอุทธรณ์นะเป็นชั้นอุทธรณ์ทำไมต้องอุทธรณ์เพราะว่านะครับทนายของทนายทนายจำเลยนะครับในศาลชั้นต้นเนี่ย ทำให้ศาลเชื่อได้ว่าฟอยเป็นธุรกิจที่แท้จริง แล้วคนที่ไปซื้อคริปโตไปซื้อเหรียญฟอยเนี่ยนะครับแล้วพอฟอยเขาทำ performance ไม่ดีเหรียญมันก็ราคามูลค่าลดลงไม่ต่างอะไรกับหุ้นพอคุณซื้อหุ้นคุณก็จะ expect ว่าบริษัทเขาจะ perform ได้ดีพอ perform ดีหุ้นก็ขึ้นฟอยเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นบริษัทที่ legit บริษัทที่ถูกกฎหมายแล้วก็ทำธุรกิจจริงๆแต่ปรากฏว่าไม่สามารถทำกำไรได้ราคาของเหรียญก็เลยสูญเสียมูลค่าศาลท่านเชื่อแบบนั้นก็เลยบอกว่า ยกฟ้องนะครับผู้เสียหายฟอยเนี่ยก็เลยไม่ได้เงินคืนหรือว่าไม่ได้การชดใช้ก็เลยไปอุทธรณ์นะบ๊อบอุทธรณ์ปุ๊บก็มาหาผมเนี่ยตอนนี้ผมบอกเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าฟอยเนี่ยเป็นธุรกิจจริงหรือหลอกตั้งแต่วันแรกเลยเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ <coughs> การตลาดแบบที่หลอกลวงเนี่ยนะครับมันจะยากต่อการตรวจสอบฟอยเนี่ยมันยากยากเพราะอะไรเขาส่งตัวเลขมาให้เราดูอะไรเราก็เชื่อ Forex ทรี ดี นะครับเขาทำแอปขึ้นมาเขาเติมตัวเลขอะไรลงไปยังไงเราก็เชื่อแบบที่เราเห็นกับตาเราแต่เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดจากกำไรจริงๆหรือเขาปั้นตัวตัวเลขมันตรวจสอบยากนะครับใจเรามันอยากจะเชื่ออยู่แล้วนะครับมีเคสหนึ่งนะ ผมจำชื่อได้ว่า Block Mine Block Mine นะเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจคริปโตเคอเรนซีเขาขุดบิตคอยน์ ระดมทุนเข้ามาเอาไปขุดบิตคอยน์แล้วก็ตอบแทนได้สูงมากดอกเบี้ยเนี่ย ประมาณวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปีละสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับปรากฏว่านะครับเพื่อนอ่ะเป็นเพื่อนนะครับเพื่อนผมเป็นทหารเรือเขาก็นะครับ คุณพ่อชวนไปนะครับที่โรงแรมแห่งหนึ่งแถวแถวหลักสี่ชวนไปนั่งฟัง Block Mine เขาก็ present เชิญชวนคนมาสมัครนะครับพอเพื่อนเขาฟังเขาก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดว่ามันน่าจะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าก็เลยโทรศัพท์มาถามผมพอผมฟัง concept แล้วบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์แชร์ลูกโซ่แน่นอนถ้าลงเงินไปนะอีกไม่นานเจ็บตัวช่วงแรกๆก็ได้เงินหรอกแต่หลังๆผ่านไปไม่นานรับรองเจ็บตัวแน่เขาไปบอกพ่อพ่อเพื่อนยืนยันมาแล้วแชร์ลูกโซ่ล้านเปอร์เซ็นต์พ่อซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณอายุประมาณเจ็ดสิบนะคนคนอายุมากอะเนาะมันก็แบบเงินทองร่อยหรอต้องสุขภาพก็ต้องใช้จ่ายเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะหาวิธีให้เงินมันงอกนะเป็น passive income ปรากฏว่าบอกพ่อไปแล้วว่าเนี่ยแชร์ลูกโซ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ พ่อบอกว่า ทางใครทางมันพ่อจะลง นะครับเพราะว่าอะไรมันมีตัวตนนี่ยืนพูดอยู่บนเวทีเห็นไหมเนี่ยท่านมันโกงก็ไปจับมันสิจับใครได้เพราะ Blockmine ให้เราซื้อบิตคอยน์แล้วโอนบิตคอยน์จาก wallet ของเราไป wallet ของปลายทางที่ผมรู้ว่า Blockmine เป็นที่ผมรู้ว่า Blockmine เนี่ยเป็นเอ่อเป็น scam หรือเป็นหลอกลวงต้มตุ๋นเพราะอะไรรู้ไหมครับ Blockmine เขาบอกว่าเขาเนี่ยจะจ่ายเงินเขาบอกเขาบอกว่าเขาจดทะเบียนบริษัทที่ลอนดอนที่อังกฤษนะครับผมก็เอาชื่อ ที่ตั้งบริษัทบอกดูง่ายๆเลยถ้าเป็นธุรกิจแบบนี้ปลอมๆแบบนี้ชอบโชว์ใบจดทะเบียนบริษัทของจริงเขาไม่โชว์กันหรอกจดทะเบียนบริษัทใครก็จดได้จริงป่ะวันเดียวก็เสร็จแล้วพวกนี้จะชอบโชว์พอโชว์เสร็จปุ๊บเราไปดูเลยว่าเลขที่ตั้งบริษัทอยู่ที่ไหนบอกว่าเป็นเขาบอกเขาเขาเป็นบริษัทบิตคอยน์แล้วเขามีวิดีโอให้ดูเป็นโรงงานขุดบิตคอยน์โอ้โหมีเครื่องขุดเป็นฟาร์มเลยเป็นหมื่นเครื่องเลยนะครับแต่พนักงานดูในวิดีโอพนักงานก็เหมือนพวกนายแบบนางแบบยืนแต่งชุดสวยๆยืนเท้าโต๊ะยืนเท้ากำแพงมันไม่ใช่พนักงานจริงๆมันคือวิดีโอที่ซื้อมาจาก photo stock ต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ใช่บรรยากาศจริงรู้เลยแล้วว่านี่คือของปลอมยังไม่พอเอาที่อยู่ไปค้นพบว่าที่อยู่ตรงนั้นน่ะเป็นตึกนะครับเป็นตึกที่ถ้าเปรียบเทียบกับของเราก็จะเหมือนกับตึกเหมือนกับ ตึกสีลมคอมเพล็กซ์ก็คือเป็นย่านธุรกิจจริงๆแต่ไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ให้รู้สึกว่ามันเอ่อมันน่าจะเป็นของจริงเพราะว่าเช่าอยู่ที่แพงแต่เป็นห้องเล็กๆแต่ถามว่าห้องนั้นน่ะห้องเล็กๆแค่นั้นเนี่ยใจกลางลอนดอนเนี่ยคุณขุดบิตคอยน์ได้หรือเปล่านะครับไม่เขาบอกเขาขุดที่นั่นพอไปเช็คดูจาก Google มันก็ไม่ใช่แล้วก็ นะครับวิธีวิธีก็คืออย่าเชื่ออะไรง่ายๆไงพยายามตรวจสอบก่อนแต่ว่าที่ผมเจอมากับตัวนี่คือตรวจให้ฟังแล้วอธิบายชี้แจงแล้วแต่ไม่เชื่อนะยังไงใจมันอยากจะลงอ่ะนะครับอีกเคสหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นอะไรก็ดังเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นธุรกิจที่จดทะเบียนในเกาหลีในเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ตอบแทนให้เราเนี่ยทุกๆรายวันเลยทุกๆทุกๆวันจะมีเงินเข้าบัญชีนะครับคนไทยพอเห็นเงินเข้าบัญชีแคปหน้าจอลง Facebook นี่ได้เงินจริงถอนได้จริงคนไทยตัดสินง่ายว่าถ้าได้ถ้ามีเงินเข้าบัญชีจริงถอนได้จริงถือว่าเป็นของจริงแล้วแน่นอนช่วงแรกๆเขาก็ต้องให้มันถอนได้ก่อนนะครับถ้ามาถอนไม่ได้แต่วันแรกใครจะมามันก็คนก็สายลูกโซ่มันก็จบตรงนั้นตัดตรงนั้นแต่ว่าพอคนเข้ามาเยอะพอแล้วแต่ไม่มีคนมาเติมนั่นแหละครับที่เริ่มจะ ลูกโซ่เริ่มจะขาดแล้วอันนั้นเนี่ยนะครับอีกอันนึงเนี่ยเขาบอกว่า จดทะเบียนที่เกาหลีแต่ว่าในแต่ผมมาดูนะครับผมเห็นพิรุธถ้าจดทะเบียนที่เกาหลีจริงเนี่ยเขาจะตอบแทนผลกำไรให้เราทุกวันตอนเที่ยงคืนซึ่งมันเป็นการตั้งตั้งโอนอัตโนมัติการตั้งโอนอัตโนมัติอย่างถ้าตอนผมเป็นข้าราชการเนาะตอนผมเป็นตำรวจเวลาเงินเดือนผมจะเข้าเนี่ยมันจะเข้าตอนเที่ยงคืน ของเมืองไทย ผมบริษัทนี้บอกว่าเป็นเป็นธุรกิจเกาหลี ถ้าอย่างนั้นจะต้องเงินจะต้องเข้าตอนเที่ยงคืนของเกาหลีสิ เปล่าไปเข้าเที่ยงคืนของบราซิล นั่นก็แปลว่าจริง ๆ แล้วบริษัทนี้จดตัวมันนะที่ตั้งอยู่ที่บราซิล แต่ว่าไปจดทะเบียนออนไลน์ที่เกาหลี หลอกให้คนเชื่อว่าเป็นธุรกิจเกาหลี แล้วสุดท้ายก็จริง ๆ อย่างอย่างที่ว่าเป็นคนเกาหลีที่โตที่บราซิลเป็นคนทำแล้วก็ได้เงินไปแล้วก็หายไปเหมือนเดิมอ่ะทีนี้นะครับ ผลกำไรสูงแต่ถอนได้โอ้เวลาดูในแอปเปิดมาโอ้โหกำไรเงินงอก แต่พอถอนจริงๆหักค่านั่นค่าโน่นค่านี่ถอนออกมาจริง ๆ ได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง มีให้เราดูเต็มร้อย แต่ถ้าถอนออกมาจะโดนหักนั่นโน่นนี่ แล้วถอนมาได้จริงๆสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำไงก็ไม่ยอมถอนเสียดาย ก็มีแต่ฝากเพิ่มฝากเพิ่มฝากเพิ่มเข้าไป สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับอ่ะอันนี้คือฟอยนะครับ ที่เมื่อกี้นะครับผมเล่าให้ฟังว่าผู้พิพากษาเชื่อว่าฟอยเนี่ยเป็นธุรกิจที่แท้จริง ลองมาดูข้อมูลที่ผมค้นคว้ามาแล้วดูซิว่าฟอยเนี่ยเป็นของจริงหรือว่าของหลอกเด็กกันแน่ คนนี้นะครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่าอานุอัตนะครับอานุอัตเป็นเอ่อเป็นประธานเป็น president ของฟอยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เขาจะมาเป็น president ของฟอยนะครับฟอยนี่เปิดปี สองพันสิบหก ในปี สองพันสิบสอง ย้อนไป สี่ ปีก่อนหน้า เขานะครับเป็นเขาเป็นนี่ครับอยู่บนเวทีชื่อว่า Virgin Gold Mining Corporate เอ่อ Corporation เป็น วี จี ซี เอ่อ วี จี เอ็ม ซี วี จี เอ็ม ซี เป็นแชร์ลูกโซ่ที่หลอกว่าระดมทุนเอาไปทำเหมืองทอง ก่อนหน้านี้ สี่ ปีนะครับก็เปิดแชร์ลูกโซ่อันนึงมาแล้ว แล้วก็เจ๊งไปเรียบร้อยแล้วนะครับได้รับการเอ่อได้รับการ introduce บนบนเวทีว่าเป็นบอร์ดบริหารของ วี จี ซี เอ่อ วี จี เอ็ม ซี แต่ปรากฏว่านี่ก็บอร์ดบริหารเหมือนกันนะครับบอร์ดบริหารเหมือนกันหมด แต่เราก็มาเป็นประธานของฟอยแต่ปรากฏว่าสุดท้ายบริษัทนี้โดนดำเนินคดีใน สอง ประเทศนะครับ ทั้งในประเทศอังกฤษแล้วก็ในประเทศในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็หนีคดีอยู่คนนี้หนีคดีอยู่ประกันตัวไปหลายล้านบาทประมาณ แปด ล้านบาท แล้วก็หนีคดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คนก็ลืมๆละห้า สี่ ปี ห้า ปีต่อมาก็มาเปิดฟอยนะครับ นอกจากนั้นยังมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับ ประธานฟอยเป็นบริษัทลูกของบริษัทหนึ่งซึ่งบริษัทแม่เนี่ยตั้งอยู่ในตั้งอยู่ในตั้งอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แต่ว่าที่ตั้งบริษัทอยู่ใน free zone free zone คือที่ที่ปลอดภาษีตรงที่ตรงที่เป็นศุลกากรอยู่ตรงสนามบิน แล้วใช้ตู้ปอนอจดตู้ปอนอเนี่ยจดบริษัท แปลว่าบริษัทเขาไม่มีออฟฟิศให้ทำงานนะ เป็นแค่ตู้ปอนอตู้ปอนอหนึ่งใน free zone เท่านั้นเอง แล้วบริษัทนี้เป็นบริษัทแม่ มีบริษัทลูกมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บริษัท แล้วบริษัทลูกทั้งหลายถูกใช้ในการทำอาชญากรรมทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้ามนุษย์ลักลอบพาชาวแอฟริกาเข้ามาขายแรงงานที่อังกฤษอะไรต่างๆ มากมาย สรุปคือนะครับมีหลักฐานล้านเปอร์เซ็นต์ว่าฟอยเนี่ยนะครับ เป็นเอ่อเป็นธุรกิจปลอมแน่นอนนะครับ ต่อไปนะครับสิ่งหนึ่งที่จะสังเกตคือ ถ้าชวนให้ลงทุนแล้วมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เมื่อไหร่นะครับร้อยทั้งร้อยของปลอมเท่านั้น เพราะว่าโดยเฉพาะถ้าเป็นการลงทุนนะครับเรื่อง investment เอ่อเอ่อในเรื่องในโลกของ cryptocurrency เนี่ยมักจะต้องถ้าเป็นการลงทุนที่ดีนะมันจะไม่รับประกันดอกเบี้ย มันจะบอกแค่ว่าเอ่อดอกเบี้ยสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์ จะไม่บอกต่ำสุดกี่เปอร์เซ็นต์จะบอกสูงสุดกี่เปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็เป็น dynamic rate นะครับอยู่ที่ตลาดถ้าตลาดดี perform ดี ดอกเบี้ยก็ขึ้นได้ ถ้าตลาดไม่ดี perform ไม่ดีดอกเบี้ยก็ลดได้ แต่ถ้ามาเป็นบอกว่าแต่ละเดือนจะได้เท่าไหร่ ลงเท่านี้แต่ละเดือนจะได้คืนเท่านี้เป๊ะๆคุณเอาอะไรมาการันตีว่าจะได้ การลงทุนย่อมต้องมีความเสี่ยง แต่นี่คุณการันตีว่ามันไม่เสี่ยง เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าแบบนี้ปุ๊บนะครับกี่เจ้ากี่เจ้าคือของปลอมหมดนะครับออกมาแบบนี้ถ้ามีแพ็กเกจ Cloud One Cloud One เนี่ย ตอนนี้นะครับยังเอ่อยังคงขายอยู่นะ Cloud One เนี่ยในแอปพลิเคชันนะครับใน App Store มีใน Google Play Store มีนะครับไปดาวน์โหลดมาได้นี่คือแชร์ลูกโซ่นะทำไมยังคงอยู่ เพราะว่าลูกโซ่ยังไม่ขาดแต่ผมการันตีได้เลย ไม่กลัวใครมาฟ้องด้วย ยิ่งมาฟ้องยิ่งดี ผมจะได้ดำเนินคดีคนที่มาฟ้องเลยนะครับ แชร์ลูกโซ่แน่นอน ขายอะไรครับ ขาย เอ่อขายเอ่อเซตการศึกษาอีบุ๊กการศึกษาราคา สองแสน กว่าบาท แล้วเป็นอีบุ๊กที่ก๊อปเข้ามาอีกต่างหาก แล้วคุณแล้วก็คุณภาพคือขาวดำนะครับ คือจะก๊อปทั้งทีก็ก๊อปให้มันสวยๆ ก็ไม่ได้นะครับ หลอกลวงนะครับ Impossible is nothing เนี่ยอันนี้นะครับ Cloud One เนี่ย เห็นไหมอยู่ใน App Store อยู่ใน Google Play ก็มีใน App Store ก็มีนะครับ เดี๋ยวเผื่อพลาดไปคลิกแล้วไปดาวน์โหลดมาใช้นี่ก็จะตกเป็นเหยื่อได้ไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็ชอบอ้างชอบอ้างนะครับ อ้างโน่นอ้างอ้างแบรนด์ดัง ๆ โดยที่เจ้าตัวเขาไม่รู้ด้วย Gucci Rolex Tag Heuer ชอบเอารถหรูๆมาให้ถ่ายรูป ธุรกิจไหนที่ไม่เน้นขายของแต่ไปเน้นให้คนอ่ะโชว์เงิน โอ้ยมากดเงินวันนี้ได้เท่านั้นเท่านี้ นั่นแหละบอกเลยสักวันหนึ่งจะแชร์ลูกลูกโซ่จะขาดแล้วครับ แล้วก็ขายแชมพูสามขวด สี่พันแปดร้อย บาท แต่ว่าถ้าหากว่ามีคนมาสมัครต่อเราจะได้กำไรเราจะได้ค่าแนะนำเยอะมากเลย ซึ่งถามว่าไอ้แชมพูสามขวดเนี้ยถ้าคุณไม่ได้ค่าค่าแนะนำต่อคุณจะซื้อใช้ไหมสามขวด สี่พันแปดร้อย บาท ไม่ซื้อแน่นอน สินค้ามันขายตัวเองในราคานั้นไม่ได้มันเกินจริง เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ธุรกิจนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ business model ที่ยั่งยืนนะครับอ่ะเรื่องของข้อกฎหมายที่น่าสนใจก็ดูตรงนี้ดีกว่า การที่ชักชวนคนอื่นหรือโฆษณาเนี่ยมีความผิดนะ ถ้าเราเนี่ยเห็นว่าฟอยเนี่ยดีแล้วเราเนี่ยแชร์ลง Facebook ให้คนจำนวนมากเห็นถือว่ามีความผิดแล้วนะครับ เป็นการชักชวนผู้อื่น แล้วเป็นการชักชวนสาธารณชนด้วยนะครับ แล้วถ้ามีคนมาสมัครต่อเราอาจจะเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนได้ด้วยนะครับ เอาเหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายมาดูนะครับ ยังมี scam อื่น ๆ ที่อยากจะบอกถึงพูดถึงด้วย การรับเทรดแทนคนอื่นเป็นความผิดทางกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทรดหุ้น หรือเทรดคริปโตก็ต้องได้รับอนุญาตจากกลตก่อน เพราะฉะนั้นไอที่รับเทรดรับเทรดกันอยู่นะครับ ทางทีวีทางทาง YouTube อะไรต่างๆ ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ อย่าไปเสี่ยงนะครับ ต่อไปก็คือใช้บอทเทรดทำกำไรสูงบอทนะครับไม่ยังไงยังไงบอทมันยังไม่เก่งพอหรอกนะครับ อีกนานกว่าบอทจะเก่งพอ แล้วก็ถ้าบอทมันเก่งมากๆ เดี๋ยวแพลตฟอร์มเขาก็จะปรับอัลกอริทึมให้บอทมันแพ้อยู่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อ การโชว์ผลการเทรดบนบน Facebook บน ไอ จี ต่างๆ ส่งข้อความส่วนตัวมาชวนอันนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ส่งข้อความส่วนตัวมาชวนบล็อกไปได้เลยนะครับ ชวนลงทุนนะครับแล้วก็โชว์สลิปต่างๆนะครับ อันนี้ดีกว่าก่อนจบนะครับ ถ้าเวลาที่เราจะเข้าไปเว็บไซต์ที่เป็นคริปโตเคอเรนซีของจริงเนี่ยอย่าอย่าพยายามเข้าผ่าน Google ถ้าดูข้างบนเนี่ยนะถ้าเข้าผ่าน Google จะเห็นว่ามันมีคำว่า ad หรือโฆษณา advertisement อยู่ข้างบนเห็นไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราคลิกเข้าไปจะเจอเว็บปลอม จะเป็นเว็บปลอมที่ทำหน้าตาเหมือนเว็บจริง แล้วเราก็จะเขาจะหลอกให้เราใส่ seed เอ่อ seed phrase หรือ seed words ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเขาจะได้เงินได้เงินเราไป ทางที่ดีคือพิมพ์เข้าไปเลยนะครับใน ยู อาร์ แอล แล้วก็ในการซื้อพวก hardware wallet ต่างๆ Ledger Nano หรืออะไรต่างๆ เหล่านี้อย่าเห็นแต่ของถูกนะครับ ถูกกว่ากัน ห้าร้อยพันหนึ่งไปซื้อตาม Marketplace ต่างๆ ต้องแน่ใจว่าเป็น authorized seller เพราะอะไรครับ มันก็เคยมีเคสที่คนเนี่ยนะครับซื้อของจริงมาแกะกล่องออกใส่ไวรัสใส่มัลแวร์เข้าไป แล้วก็ repack ใหม่ เอาไปประกาศขายใน Marketplace ถูกกว่าของจริง ห้าร้อย บาทพันหนึ่งซื้อมาเสร็จ พอเราเอาเงินเราโหลดเข้าไปเท่านั้นแหละครับ ดูดไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องซื้อจาก authorized seller เท่านั้นนะครับ ก็ exchange service ต่างๆ trading platform ต่างๆ เหล่านี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ rug pull ก่อนจะไปลง pool ต่างๆ ตอนนี้นะครับก็ขอให้ดูเรื่องเขาบอกเรื่อง pool ไอ ดี ไว้หรือเปล่า ถ้าเขาโกง ถ้าเขา rug pull เนี่ยถ้าบอกถ้าแจ้ง pool ไอ ดี ไว้ยังมีโอกาสที่เราจะไปเขียนโค้ดแล้วก็ถอนเงินคืนกลับมาได้ แต่ถ้าเขาไม่แจ้งไว้อันนี้ก็น่าน่าเป็นห่วง หรือมี time lock หรือเปล่า ถ้ามี time lock นะครับอย่างน้อยล็อกไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรายังมีโอกาสกลับตัวได้ทันนะครับโปรเจกต์นั้นมีการ audit หรือเปล่า audit ถ้า audit audit กี่เจ้า แล้ว audit ถ้า audit บางทีบอก audit สองเจ้าด้วยนะ แต่ปรากฏพอไปดูแล้ว สอง เจ้านี้เป็นของปลอมทั้ง สอง เจ้าเลย เขาสร้างขึ้นมาเองสร้างหน้าเว็บขึ้นมาหลอกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ดูให้รอบคอบแล้วกัน สุดท้ายนะครับ cryptojacking อันนี้ก็โดนมาแล้วกับตัวเองเลย cryptojacking ก็คือนะครับการฝัง extension พวก Coin Hive อะไรต่างๆเนี่ยเอาไว้ในเบราว์เซอร์ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรืออะไรก็ตามนะครับบางทีเราเผลอไปกดกดคลิกอะไรบนหน้าเว็บต่างๆ แล้วมันจะมี Extension มาติดตั้งบนเบราว์เซอร์ทุกครั้งที่เราเปิดเบราว์เซอร์ใช้นะครับมันจะดูดพลังคอมพิวเตอร์ของเราส่งไปให้ คนร้ายที่ปลายทางใช้ขุดบิตคอยน์ขุดคริปโตขุดเมเนโรหมดขุดโมเนโรต่างๆโดยที่เราไม่รู้แล้วเราจะรู้สึกว่าทำไมคอมมันร้อนทำไมพัดลมมันหมุนตลอดเวลาเลยทำไมเดือนนี้ค่าไฟแพงจังสุดท้าย สองสาม อาทิตย์เมนบอร์ดไหม้นะครับอันนี้โดนมาแล้วกับตัวทำไมมันร้อนตลอดเลยเนี่ยแล้วมันเครื่องมันอืดจังก็เลยลองเช็คดูวิธีเช็คง่ายมากลองถ้าลองกลับบ้านไปเช็คดูนะครับเปิดไปที่เบราว์เซอร์ของเราสมมติว่าเป็น Google Chrome แล้วกันแล้วไปตรงเบอร์เกอร์เมนูตรงที่เป็นสามขีดมุมบนขวากดปุ๊บเลื่อนลงมาจะเจอคำว่า จะเจอคำว่า more tools นะครับ more tool อุปกรณ์เพิ่มเติมคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะมีหน้า manager นะครับในหน้า manager มันจะมี ซี พี ยู ให้ดูพลัง ซี พี ยู ปกติแล้วเนี่ยเวลาเครื่องทำงานพลัง ซี พี ยู มันจะใช้ ศูนย์จุดกว่ากว่าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไปถึง ห้าสิบ หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกได้เลยตัวนั้นน่ะคือกำลังขโมยดูดพลังคุณไปอยู่ ง่ายๆเลยพอรู้ว่ามันคือตัวไหนชื่ออะไรเข้าไปที่ extension แล้วกดลบทิ้งแค่นั้นเองครับก็จะสามารถหายได้เอาละครับวันนี้ในเวลาจำกัดก็มีเรื่องมาฝากกันนะครับให้ระมัดระวังตัวเองนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนลงทุนนะครับแล้วโลกคริปโตเป็นโลกใหม่ที่ให้โอกาสกับเราแต่ว่าจะต้องลงทุนด้วยความระมัดระวังแล้วก็ศึกษาความรู้เพิ่มเติมเป็นประจำครับสำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับก็ฝากฝากแพลตฟอร์ม โซเชียลโบร ดอท ไอ โอ ซึ่งจะเปิดตัวในเดือนมกราคมนี้นะครับใครที่ตกเป็นเหยื่อแล้วนะครับอยากแจ้งความออนไลน์มาแจ้งกับเราได้หรือใครที่อยากจะช่วยคนอื่นสืบค้นหาคนร้ายก็มาช่วยกับเราได้ครับขอบคุณครับ